โอเคหัวหน้าห้องครับเชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเคสวัสดีครับนักเรียนมาเจอกันในชั่วโมงนี้นะครับในชั่วโมงวิชา ทักษะชีวิตเราทบทวนก่อนครับว่าวิชาทักษะชีวิตคืออะไรครับจำได้ไหม เอาสั้นๆเลยเป็นประโยคครับว่าไง
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ดังๆครับ
การเอาวิชาไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ
การนำวิชานี้ไปใช้ชีวิตประจำวัน จริงๆวิชาทักษะชีวิตก็คือ การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ในสังคมอย่างมีความสุข ง่ายๆแค่นี้เองครับการปฏิบัติตัว อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขนะครับเช่นอยู่โรงเรียนเราอยู่สังคมกับใครคุณครูและก็ เพื่อนอยู่ไงให้มีความสุขกลับไปบ้านไปเจอครอบครัวเจอเพื่อนทำอย่างไรให้มีความสุขแค่นั้นพอโอเคคราวนี้มาดูงานของเราวันนี้ครับได้เห็นงานที่เพื่อนส่งไปในกลุ่มไหม เห็นไหมครับสังเกตว่าเป็นปฏิทินหัวข้อเรื่องของเราวันนี้คือ ของเราอย่างหลักคือ ปฏิทินชีวิตมันคืออะไรครับคือ การวาง หมาย ก็คือการวางเป้าหมาย นะครับในแต่ละวันแต่ละเดือน นะครับที่เพื่อน ที่ทำมาเนี่ยเป็นการเราไม่เขียนแล้วนะครับเราจะไม่การใช้การเขียนแล้ว เราเป็นการฝึกการทำคอนเทนต์ในโทรศัพท์โดยใช้โปรแกรมอะไรเนาะ เราใช้ Canva เราใช้ Canva วิธีการทำง่ายๆครับนักเรียนครับก็คือนักเรียนต้องมีเป้าหมายในชีวิตประจำวันของนักเรียน เช่นเดือนนี้ อย่างพี่ป.6นะครับยกตัวอย่างพี่ป.6วันที่13วันที่12วันที่12เขาไปไหนไปโอเน็ต เขาเขียนเลยครับ12สู้ๆนะตัวฉัน เป็นการวางเป้าหมายก่อนเช่นบางคนไป13พี่บางคนไปตากสินก็บอกว่าวันที่13เขาเขียนเลยนะครับว่าไปมอบตัว มอบตัวไม่ได้ติดคุกนะ ไปมอบตัวเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนตากสิน เขาได้โรงเรียนเขาได้ความสามารถพิเศษเรื่องกีฬา เห็นไหมครับ คราวนี้วิธีการทำงานของเราวันนี้นะครับเบื้องต้นอันดับแรกครับอันดับแรกเลยนะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ ว่า Google นะครับแล้ว search หาคำว่า ไม่ครับปฏิทิน กุมภา ผ่าน2565อย่าเพิ่งทำนะครับ2565เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเพียบเลย เพียบเลย ให้เลือกมาหนึ่งอันเลือกมาหนึ่งอันนะ เก็บไว้ในเครื่องก่อน เมื่อเราได้ รูปปฏิทินนักเรียนวางก่อนครับฟังครูก่อนฟังคุณครูก่อน นะเมื่อเราเข้า Google หารูปภาพที่เป็นปฏิทิน ที่ทำ12 แผ่นนะครับ12 เดือนนะแต่วันนี้เราแค่1 เดือนก่อนครูเอาเดือนกุมภาพันธ์แล้วกันอ่ะคราวนี้เมื่อนักเรียนได้แล้ว มีปฏิทินแล้วนะครับไปเข้าหน้า Canva เข้า Canva ตัวนี้ครับ ก่อนอื่นเสร็จปุ๊บให้เข้าไปตรงนี้ครับ ตัวบวก เข้าไปที่บวกกันนะครับ เข้าไป Canva เข้าไปตัวบวกแล้วหาคำว่า กำหนด เอง กำหนดอะไรเองครับ กำหนด ค่าความกว้างและความสูงเช่นมันจะมีนี่ให้เราเขียนนะครับนี่กว้าง สูง ให้นักเรียนใส่ขนาด ให้นักเรียนใส่ขนาด กว้าง800นะครับ800นะ สูง600โอเคนะครับให้กับขนาดกว้าง800สูง600อย่าเพิ่งทำนะอ่ะโอเคขออีกทีนะครับก่อนอื่นครับเข้า Google พิมพ์คำว่าปฏิทินกุมภาพันธ์65นะ อย่าเอาไปเอาปีอื่นมาครับ65นะโหลดมาเข้าเครื่องเสร็จปุ๊บเข้า Canva แรกครับกดบวก เราไปที่กำหนดเองเลือกความกว้างกับความสูงก่อน เสร็จแล้วปั๊บมันก็จะได้ ขนาดอย่างนี้ขึ้นมาเป็นขาวหน้าขาวๆ เป็นหน้าขาวๆให้เรา ต่อไปคือการทำงานแล้วนะครับเป็นการทำงานแล้วนะ มันหน้ามันขาวๆเนี่ยเราสามารถใส่พื้นหลังได้ไหม ไปหาใส่เอาเองนะพื้นหลังหาใส่เองนะครับเสร็จแล้ว วิธีการเอามาใส่ทำไงครับ เข้าไป Canva กดบวก แล้วก็อะไรครับคำว่า อัปโหลดเพื่อนำรูปปฏิทินเข้ามาใส่ เห็นไหมครับ โอเคไหมครับถ้าเราจะไปเอาตัว อักษรน่ะ ให้ไปคำว่าบวกแล้วก็ไปไหนต่อครับ ไปไหนครับ ตัว TT ใช่ไหมเพื่อจะใส่ตัวอักษรใช่ไหมครับใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุตินะครับอ่ะสมมุตินี่คืองานนักเรียนนะ นี่นักเรียนเอาปฏิทินมาใส่แล้วอาจจะทำเฉยๆก็ได้ การ เหมือนกับการวาดภาพนะครับรูปภาพที่เราจัดวางเนี่ยต้องมีองค์ประกอบของภาพคือ1คือปฏิทินมาแล้ว2คือรูป ของเธอ3คือคำคม แล้วก็ปฏิบัติอะไรก็ได้ที่อยู่ในนี้เช่นนะครับอันนี้คือวันที่ ไปเรื่อยๆแต่เธอต้องการเน้นเช่น วันนี้วันที่14นะครับ เธอเอาวงกลมมาใส่ แล้วหาลูกศรมาชี้แล้วเขียนว่า14กุมภา แล้วก็ใส่คำคมไปเล็กน้อย วันนี้กลมเอาไว้วันเกิดเพื่อนฉันเตรียมอนุนให้เพื่อน ให้เขียนไปเลยนะ แล้วก็เขียนคำคมสั้นๆถามว่าคำคมสั้นๆมาจากไหนครับ Google ก็มี เข้าใจไหมครับ องค์ประกอบของภาพอย่ามีที่ว่างไว้เนาะ ถ้ามีที่ว่างหาอะไรไปใส่ที่สำคัญครับอยากหาสติกเกอร์อยากหาวงกลมอยากหาลูกศรให้ไปตัวนี้ครับกดบวกแล้วไปที่อะไรครับ องค์ประกอบ อันนี้สำคัญมากไปหาใส่เยอะนะครับ แล้วจำได้ไหมโปรแกรมที่ตัดพื้นหลังจำได้ไหมครับ ตัวนี้ครับ เขียนผิดโทษที R E M O โอเคไหม เข้าใจยังครับเข้าใจครับ1เข้า Google หาปฏิทินเดือนกุมภา65ก่อนเสร็จปั๊บเข้าแคนว่ากดบวกก่อนแล้วก็ไปที่กำหนดเองตั้งขนาด800 คูณ 600เสร็จปั๊บได้ขนาดมาไปอัปโหลดปฏิทินเมื่อกี้ที่อยู่ในเครื่องมาใส่เอารูปเรามาใส่ ถ้าจะไปใส่ตัวอักษรกดบวกไปที่ตัว TT เราทำกัน 4-5 ครั้งแล้วใช่ไหมโอเคไหมครับรับทราบไหม นั่งคุยกับเพื่อนด้วยอ่ะเชิญครับลุยเลยครับไปเชิญทำงานเลยครับ เสร็จแล้วก็กำหนดแต่เป็นขนาดแดง800คูณ600ก็คราวนี้ก็ไปกดเคลียร์แค่นั้นแล้วก็ เป็นไงบ้างครับทำยากไหมเอ่ย
สนุกค่ะ เรียนสนุกไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะตอนนี้เราใช้โปรแกรมอะไรทำครับ
แอปตัวพีค่ะ
ครับผมวันนี้เราทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
กำลังหาต่อ เกี่ยวกับ ทำปฏิทินชีวิตประจำวันค่ะ
โอเคโอเคไหนลองดูลองใช้ดูสิ สวัสดีครับเป็นไง ยากไหมครับยากไหม
ง่าย ยากพอสมควรครับ
ยากพอสมควรนะ ยากเหรอยากไหม
ไม่ครับ
จริงมันก็ไม่ยากใช่ไหม
อุ้ยง่าย
วันนี้เราใช้แอปพลิเคชันอะไรในการทำงานบ้างครับ
Google Canva
ใช้ Google และ Canva แล้วก็โปรแกรมตัดพื้นหลังทำอะไรนะ
Remove Background
ระบบ background นะครับคราวนี้ไปดูผลงานกันครับ โอเคครับนักเรียนคราวนี้สรุปนะครับเมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งแผนงานของเราวันนี้ตัวอย่างเนี่ยส่งไปในกลุ่มของทักษะชีวิตป .5 นะครับเสร็จแล้วกลับไปที่บ้านทำต่ออีก11 เดือนเป็นการวางเป้าหมายในแต่ละเดือนนะฮะโดยผ่านคอนเทนต์โดยการใช้แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ Canva ในการออกแบบนะครับ กลับไปบ้านอย่าลืมนะครับไป Facebook ตัวเองหน้าไทม์ไลน์พิมพ์ว่าวิชาทักษะชีวิตป .5 เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับ ปฏิทินชีวิตครับแล้วก็ add A นะครูกล้วยอนุชาส่งมานะครับงานเราต้องถูกการประเมินด้วยโอเคนะครับ อ่ะหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพครับ โอเคครับขอบคุณครับ